แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ตู้ ปิดตู้ก่อนพี่ ห้องนับแมทไหม
ผมว่าวางเฉพาะในนี้ก็พอมั้งเพราะว่าตอนที่เจอมันคร่าวๆเนี่ย
มันอยู่ในนี้
เนี่ยมันอยู่ในเนี่ยพี่
เรียงเลยไหม
เรียงเหรอ
เรียง
อ๋อจะเรียงไงพี่
เออเรียง
เดี๋ยวขอไอ้
ผมพลตำรวจตรีชมชวิณ ปุระธนานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครับ
เดี๋ยวนั้นน้องออกมาแปดนะ
ครับเรียบร้อย
เดี๋ยวแต่ว่าบอก
ส่วนผู้ประกาศสถานีตำรวจภูธรเมืองนครครับ
น้องให้ดีนะคุณนะ
ครับผม
วันนั้นเองมาใคร
2 เมตร
มากันนะจากมาจากไหนมา จากดำเนินนี่เองจะไปไหน
ตอนนั้นคือว่าผมไปปทุมขากลับครับแล้วก็เจอได้ครับ
เจอด่านตอนนั้นมียาอยู่ในรถแล้วยัง
น่าจะมีครับ
ไม่หมายความว่าหน้านี่คือใครน้าเองซื้อเหรอ
น้าเป็นคนซื้อครับ
ซื้อที่ปทุมซื้อที่ปทุมใช่ไหม เต๋าอยู่ที่เต๋าเต๋า
เก่าครับ
ใจเธอเต๋านั่งไหน
เต๋า
เต๋าที่มานั่งนี่
แล้ว ถามว่าไปซื้อบ่อยไหม
ผมเพิ่งจะลงมาที่ บ้านดำเนินนี้ประมาณเดือนได้
เองไปซื้อปทุมซื้อที่บ้านใครอะ
ผมก็จำไม่ได้ครับชี้ทางให้ผมอย่างเดียวเลย
ที่ทางให้อย่างเดียวตอนนี้นายอยู่ไหนตอนนี้
ผมก็ไม่ทราบครับ
นาย เองติดต่อกับนายยังไง
โทรศัพท์นี่นะครับ
โทรศัพท์นะเอาให้สาวได้อย่างของน้ามัน ได้ครับได้ โอเคได้หมดแล้วนะโอเคแล้ววันนั้นเองทำไมถึงหนีวะ
ก็เขาบอกให้ผมวกกลับเลยผมมีของอยู่ในรถ
ให้วกกลับมาแล้วเห็นรถตำรวจไล่ไปไหม
เห็นครับ
แล้วเห็นคนล้มไหม
ไม่เห็นครับเพราะว่า ผมเลยไปไกลครับผมก็เหยียบอย่างเดียวเลย
อยู่ไกล เหยียบหนีอย่างเดียว
เขาให้เหยียบนี่ครับ
เองรู้ไหมว่าตำรวจเนี่ยตามจับเองแล้วก็เสียชีวิตนี่ได้ข่าวไหม
ไม่รู้เรื่องเลยครับ
ไม่รู้เรื่องเลย
แต่ยางรถก็ถูกยิงยางรถก็ถูกยิงแล้วก็หมดยาง
บทยางมีอีกเหรอ
รู้ว่าตำรวจไล่ตาม
อ๋อรู้ดิมันบทยางเนี่ยอย่างเงี้ยดังถูกยิงเนี่ย
บ ทคือว่าแบบว่าผมยังไม่รู้หรอกทีแรกเสียงปุ๊บ ผมก็ไม่รู้ว่าผมไปได้ไกลนะครับเราตู้มันก็เริ่มสายจริงๆครับแล้วผมก็จอด น้าบอกให้เข้าซอย
เดี๋ยวเข้าซอยตอนนั้นรู้ว่าถูกรถถูกยิงใช่ไหมแล้วบทไปถึงไหน
บดไปได้หน่อยเดียวครับ
บทไปได้ทำไงต่อเปลี่ยนยางเหรอ
แล้วก็จอดเปลี่ยนยางครับ
เอาจอดเปลี่ยนยางก่อนในซอยเหรอ
ในซอยครับ
เดี๋ยวตามไปดูตรงจุดที่มันจอดเลยนะชี้ว่ามันจอดเปลี่ยนยางนะ
ทำไม่ได้
อยู่ไม่ไกลจอดเปลี่ยนยางเปลี่ยนอยู่นานไหม
นานครับ
เปลี่ยนอยู่นานเสร็จแล้วก็ไปไหนต่อ
เสร็จแล้วผมก็กลับบ้านเลยครับ
ที่ดำเนินเลย
ใช่ครับ
ที่ดำเนินเลยแล้วส่งน้ำที่ไหน
ก็อยู่ที่บ้านเลยครับ
เขาอยู่หลังเดียวกันเหรอ
คือว่าเขามาพักอยู่ที่บ้านยายครับ คือว่าใกล้กัน
น้าแท้ๆเลยเหรอ
น้าแท้ๆเลยครับ
อ๋อเป็นน้องแม่
เป็นน้องแม่
อ๋อโอเค ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อน้าผมชื่อวิเชียรครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ก็รับนะมียาเสพติดในตัวเองนี่นะต้องเข้าไปตรวจค้นใช่ไหมอันยาตรงนี้ไปมาจากไหน
มาจากน้าเลยครับ
มาจากน้า
เขาให้ผมไปวาง
เสพเป็นประจำเลยเหรอ
ผมมันไม่ประจำครับ
ยังทำอาชีพอะไรบัตรทำอาชีพอะไร
ผม รับจ้างครับ
สงสารตำรวจเขาเนี่ยรับจ้างอะไร
รับจ้างเก็บมะพร้าว
เก็บมะพร้าวอ๋อดำเนินมีมะพร้าวเยอะ นี่เคยติดคุกเรื่องอะไรมาเนี่ยเคยถูกจับเรื่องอะไร
เขา เคยโดนนี่ครับโดน จริงๆแล้วน้ำมันไม่ใช่ของผมครับคือว่าผมโดนเยี่ยวด้วยจางๆแล้วที่เข้าไปเจอข้องกลางคือว่าผมยังไม่รู้เรื่องเลยต้องไปจับ
โดนเท่าไหร่อ่ะ
โดนผม
ศาล
เท่าแก่ผมช่วยครับ
ฮะ
เท่าแก่ผมช่วยผมประกันออกมาครับ
ตอนนี้ประกันตัวมาอยู่เหรอ
เปล่าครับประกันมาตั้งนานแล้ว
คดีสุดแล้ว แล้วเรื่องอื่นเคยถูกจับอีกไหม
ไม่เคยครับ
จับนะแต่รับสารภาพนะคดีนี้มียาเสพติดมีอะไรนะขับรถ
ครับ
ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยนะมันขัดคำสั่งเจ้าพนักงานอ่ะนะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวไงให้ความร่วมมือกับการกับทางผู้กำกับสืบเขานะ
ครับ
สงสารเขานะครอบครัวตำรวจเขาอะนะ ที่เขาว่าเข้าใจว่า
ผมไม่เคยค้าเลยนะครับอันนี้คือว่าผมเคย
เสพยาขายามันขับรถไปชนเขาตายเนี่ยอุบัติเหตุได้กลางค่ำกลางคืนนะ
ครับ
เลิกนะน้องนะมีครอบครัวเลิก เขียนหนังสือฮะเดี๋ยวเจอข้างล่างเลย
นพมา
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมครับ ครับก่อนอื่นผมต้องขอบคุณทางผู้การจังหวัดนครปฐมแล้วก็ทางกองกำกับการสืบสวนและสภ.เมืองนครปฐมและก็สภ.ดำเนินนะครับคดีนี้ตามที่สื่อมวลชนได้ทราบแล้วว่า เจ้าที่ตำรวจเราได้ตั้งจุดตรวจป้องกันอาชญากรรมตามแผนนะครับปิดเมืองสยบโจรโค่นอิทธิพลตามที่เราได้มีการสั่งระดมกวาดล้างในช่วงนี้ ในระหว่างการตั้งจุดตรวจในเขตสภ.เมืองนครปฐมหน้าศาลเด็กและเยาวชนก็เจอรถต้องสงสัยนะครับคือรถยนต์คันนี้ แล้วก็เรียกให้หยุดตรวจแต่รถก็ไม่หยุดตรวจหันหัวกลับแล้วก็เจ้าที่ตำรวจเราก็ตั้งใจที่จะติดตามจับกุมให้ได้นะครับก็น้องทั้งสองคนก็ขับรถไล่ติดตาม มีรถคู่ผู้ตรวจไปด้วยนะครับอย่างที่เห็นว่าเราก็สกัดอย่างต่อเนื่องแต่รถวิ่งด้วยความเร็วสูงนะครับวิ่งไวบนเส้นทาง ทางข้ามแยกนะครับทางเป็นสะพานทางโค้งแล้วก็มีการยิงสกัดกันจนล้อ ยางเสียหายแตกนะครับในที่เกิดเหตุแต่รถก็ยังวิ่งต่อไป แต่เจ้าที่ตำรวจเรานั้นนะครับขับรถด้วยความเร็วก็เกิดอุบัติเหตุทำให้ มีน้องเขาเสียชีวิตตามที่สื่อมวลชนทราบไปแล้วว่าตามที่ท่านผู้การกับผมก็ได้ไปเป็นตัวแทนท่านผบ.ตร.นะมอบเงินบางส่วนให้กับครอบครัวซึ่งเราก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของตำรวจที่เสียชีวิตแต่ผมเรียนกับสื่อมวลชนแล้วผมไม่ให้ลูกน้องผมตายฟรีแน่นอนนะผมได้สั่งการมายังท่านรองปรัชญาและก็ท่านผู้การนครปฐมทางทีมสืบสวนนครปฐม แล้วก็สภ.เมืองได้บูรณาการในการขับเคลื่อนติดตามไล่ล่าอย่างกระชั้นชิดเมื่อคืนนี้ทางสืบนครปฐมแล้วก็สืบเมืองของ นครปฐมแล้วก็ดำเนินนะครับได้บูรณาการทำการตรวจสอบพิสูจน์ทราบจนทราบว่ารถดังกล่าวเนี่ย เป็นของผู้ต้องหาแล้วก็ติดตามจับกุมแล้วก็ค้นในรถก็ยังเจอยาเสพติดอีก ซึ่งเห็นบางส่วนอยู่ในนี้ เมื่อสักครู่ผมได้ซักถามว่าเขาไปซื้อยาเสพติดมาจากในเขตพื้นที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับ เราอยู่ระหว่างการขยายผลนะครับแล้วก็มีผู้ร่วมก็คือนะวันนี้เดี๋ยวจะให้ผู้การจังหวัดนครปฐมเนี่ยทำการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับที่เราจะขอหมายจับเพิ่มเติม ผมเรียนเลยว่าในทุกคดีนะครับที่เพื่อนน้องตำรวจเสียชีวิตเนี่ยหรือประชาชนก็ตามเราทำอย่างเต็มที่ ซึ่งอันนี้เป็นครอบครัวของเราเสียชีวิตเรายิ่งจะต้อง สร้างขวัญกำลังใจนะครับโดยเฉพาะท่านผบ.ตร.บอกเลยว่าขวัญและกำลังใจของผู้ใต้บัญชานี่สำคัญ เราก็จะให้ ทั้งสวัสดิการทั้งเงินกองทุนแล้วก็จะดูแลบุตรนะครับเราจะปูนบำเหน็จให้นะครับอันนี้ก็เรียนทางสื่อมวลชนว่าทางตำรวจภูธรภาค 7ในนครปฐมจะดูแลครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่นะครับอันนี้ก็เรียน ยืนอยู่ตรงนี้ไม่สบายใจว่า ทำให้ลูกน้องตายและไม่สามารถติดตามคนร้ายได้วันนี้เราก็ต้อง ขอบคุณพี่น้องตำรวจนะครับที่เมื่อคืนไปร่วมงานก็เห็นแล้วว่าด้วยแววตาเศร้าอันนี้ก็ถือว่าเราทำเพื่อหน้าที่นะครับชีวิตตำรวจนั้นผมเรียนอยู่ตัวว่ามันมีโอกาสที่จะเสี่ยงตลอดเวลาแต่เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดโดยเฉพาะหลักยุทธวิธีที่ท่านผบ.ตร.ให้คำแนะนำมาอันนี้ก็ได้สั่งเพิ่มความเข้มในการป้องกันโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดนี้เป็นนโยบายหลักของรัฐบาลและของท่านผบ.ตร.เราจะมีการระดมกวาดล้างครั้งใหญ่ก่อนเทศกาลสงกรานต์อันนี้เรียนสื่อมวลชนทราบครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ผู้ต้องหารายนี้เท่าที่เขารับสารภาพนะสรุปแล้ววันนั้นเข้ามากันสองคนเหรอครับ
เดี๋ยวให้ท่านผู้การนครปฐมตอบต่อครับ
ครับในส่วนของผู้ต้องหารายนี้นะฮะก็เบื้องต้นก็ยังตอนแรกก็บอกว่ามาคนเดียวนะฮะแต่เมื่อเราได้ ขยายผลแล้วก็ยอมรับว่ามามีน้าชายมาด้วยหนึ่งนายนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ตามท่านผู้การสั่งการก็คงต้องเร่งรัดติดตามพิสูจน์ทราบและรวบรวมพยานหลักฐาน ถ้าขอหมายจับได้จะขอหมายจับในข้อหาที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
พฤติกรรมของเขาเนี่ยเป็นขบวนการค้ายาเสพติดระดับไหนฮะของพื้นที่
ก็ช่วงนี้เดี๋ยวขอขยายผลก่อนนะฮะแล้วค่อยชี้แจงในประเด็นนี้อีกทีหนึ่งนะครับ
แต่ว่ามีข้อมูลประวัติเท่าที่รับสารภาพเคยต้องคดีนะฮะ
มี ข้อมูลเกี่ยวเรื่องยาเสพติดอยู่ประวัติเดิมมีพอมีอยู่นะฮะ
ครับผม
น้องอ่ะ มันเคยถูกจับเรื่องครอบครองและเสพแล้ว
อืม
ในรถมาเดินเลย ไอ้เสานี้ยิงยางนี้ใช่ไหมเปลี่ยนยางไหนเสายางนี้
หลังขวา
แสดงว่ารถ
อันนี้ยางใหม่ที่เขาเปลี่ยนครับ
อ๋อไม่แสดงว่าสายตรวจเราเบียดขึ้นด้านขวาดิใช่ไหมใช่ข้างหน้า อันนี้เขาเปลี่ยนยางใหม่นี่ยางที่วันนั้นที่สายตรวจเรายิงสกัด
ครับ
เขาขับเขาบอกขึ้นสะพาน100 กว่าพี่ จะอยู่ได้ไงรู้สะพาน100 กว่าบนสะพานมันลื่นด้วย เจอมา นี่ก็เดี๋ยวเสา จะมาให้ดูเดี๋ยวผมให้แต่ว่าเดี๋ยวเจอมาตรงไหนมา มีก็ใส่ไว้ ต่อ
ที่รถหนีไปครับท่าน เขารับสารภาพนะฮะมียาเสพติดอะไรเท่าไหร่ยังไงครับ
ใช่ไหม ถ้ามาพูดซักถามแล้วรับสารภาพนะครับว่ามียาเสพติดว่าได้ซื้อมาที่ผมเรียนไว้ว่าอันนี้ก็ไม่ได้พาดพิงถึงภาคอื่นนะฮะในพื้นที่ข้างเคียงในพื้นที่ภาคเหนือแต่ว่าอยู่จุดไหนเนี่ยเราขอสงวนไว้เดี๋ยวผมให้สั่งให้ผู้กำกับสืบสวนจังหวัด แล้วก็ของภาคเราเนี่ยขยายผลต่อในเรื่องนี้วันนั้นเขาบอกว่าเขาเพิ่งซื้อยาเสพติดมา
บอกไหมครับจำนวนเท่าไหร่
ก็มากพอสมควรเพราะน้าเขาน่าจะเป็นผู้ค้า รายใหญ่เหมือนกันเดี๋ยวเราจะให้ทางผู้การจังหวัดราชบุรีขยายผลเครือข่ายนี้เรามีประวัติหมดแล้วในเรื่องยาเสพติดของภาคเรา
ทราบว่าเขาย้อนศรไกลเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับก็ตำรวจก็เราสกัดจำประมาณกี่โล ประมาณ 3-4 โลฮะย้อนศรไปตรงนี้